ก็สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมในมินิเวิร์อีกแล้วนะครับ ทุกคนอาจเห็นไหมตรงเนี้ย ทำไมมันเปลี่ยนเนี่ย เพราะผมไปอัปเดตมินิเวิร์มานะครับผมก็งงว่าตอนแรกทำไมกูเล่นกับเพื่อนไม่ได้วะมันบอกว่า เวอร์ชั่นห้องและเวอร์ชั่นไม่ตรงกัน พูดถูกหรือเปล่า ห้องและเวอร์ชันไม่ตรงกันและเวอร์ชันและห้องไม่ตรงกันนั่นแหละ อะไรสักอย่างนั่นแหละอะไรมาก่อนเวอร์ชันหรือห้องมาก่อนก็ไม่รู้นะครับ มันพูดว่า เวอร์ชัน ห้องและเวอร์ชันไม่ตรงกันผมก็ ไปดูใน Play Store มันให้ผมอัปเดตผมก็อัปเดตนะครับนี่ครับอันนี้คือบอสตัวใหม่ก็คือบอสลาวา แต่วันนี้ผมไม่ได้มาฆ่าบอสลาวาผมจะมาเล่นแบบนี้ แบบนี้คือมันต้องใช้2คนนะครับมันต้องร่วมมือสามัคคีกันผมไม่เล่นเดี่ยวผมออนไลน์นะครับ มา
ที่สนามบิน ย่านมีนบุรี ซอยสาทร 49 ซอยพหลโยธิน
มา
40
มายูฮู นี่ ชกนี่อุ้ยมีคนเข้ามาแล้วเธอ เข้าไปก่อนเลยเธอนี่เธอ นี่เลยเข้ามา ไม่เธอไม่ เธอตายแล้ว เอ้ยเธอ เหยียบให้เราหน่อย โอ้สาวเดี๋ยวเขาจะคมผม โอ้ยเพื่อน โอ้ย ไปเพื่อนเรามาแล้วไปกัน มาเร็วเพื่อนนี่นี่มาเร็วนี่นี่ ตัวละครนี่นี่มาเร็ว โอ้ยเดี๋ยวผมเหยียบให้นะ นี่เหยียบเลยกระโดด กระโดด ไม่ต้องใช้ความสามัคคีหรือจะแกล้งก็ได้นะครับแต่ผมไม่แกล้งเพื่อจะได้ผ่านแบบโอ้โหเพื่อน กระโดดให้มันดีๆหน่อยตั้งสติหน่อยเพื่อน เร็วๆเร็วๆมากระโดดกระโดดอันนี้ไม่สามารถโจมตีได้นะครับ ผู้สร้างแมปปิดสิทธิ์ทุกคนนะครับ แม้แต่เจ้าของห้องผมก็เป็นเจ้าของห้องมันก็ไม่สามารถโจมตีได้นะครับ เพื่อน ฮึบนี่มาแล้ว มาเร็ว นี่มาเร็ว ไปกัน อันนี้มันต้องผมก็เล่นมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ตาย ทำไมผมโดนลาวาแล้วเลือดมันลดไม่หมดวะแล้วมันก็ตายเลย นี่ผมมีลาวาครับ ผมตั้งสติไว้ดีครับเดี๋ยวผมก็ตายไปเลยดีกว่า มาเดี๋ยวรอให้ตรงนี้หมดก่อนมันจะได้ไม่บั๊กนะครับ มันชอบบั๊กตอนผมตายอ่ะตอนผมเลือดลดอ่ะมันชอบลดช้า แล้วมันก็มาตายตอนเลือดไม่ลด มันบั๊กเยอะนะครับตอนอัปเดต ผมไม่ชอบตรงที่เขาอัปเดตนั่นแหละ ก็มันบั๊กอ่ะ ผมไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นกับทุกคนหรือเปล่านะครับ
ก็ตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับ
มาครับโอเค นี่ผมมีปุ่มแล้วผมมีสวิตช์
ลงพื้นที่นะคะ
ครับ มาเร็วเพื่อนมาเร็ว เฮ้ยเพื่อน อึ๊บ มา อึ๊บนี่เรียบร้อย เฮ้ย นี่ไง มาเร็ว มันไม่ใช่มองข้างล่างเพื่อนมันมองข้างบน เฮ้ย โอ้โห ข้างบนมันมีข้างบนเพื่อน มันไม่ได้อยู่ข้างล่างมันอยู่ข้างบนเดี๋ยว save ไว้ก่อนเดี๋ยวตาย ตรงนี้แหละเดี๋ยวผมก็ตายตรงนี้ผมอาจตายตรงนี้ได้นะครับ มีอะไรดักรออยู่ก็เป็นได้ เพื่อนมาเร็ว มาเร็ว มาเร็วเพื่อน โอ้ย มันมีทรายสามารถแตกได้นะครับ โอ้ย โอ้ยเพื่อนโอ้ย โอเค เรายิงธนูแม่น ถ้าผมยิงธนูตรงเนี้ยเสร็จ ถ้าผมยิงธนูตรงเนี้ยใส่ปุ่มนั้นได้มันก็จะมาเปิดประตูให้เพื่อนนะครับ ไป นี่ เธอไปเลย ไปดิ ไปดิ ฉันคือนักธนูยิงแม่นที่สุด ฉันคือนักธนูที่ยิงแม่นที่สุดแบบนัดเดียวไม่แห้ง นัดเดียวโดนเลยเป็นไงล่ะเฮ้ย อันนี้มันอัปเดตใหม่แล้วนะครับถ้าเพื่อเรา save เราก็จะ save ได้ด้วยนะครับ เฮ้ย3 ที เรียบร้อย นี่ไงมีทางผ่าน มีทางผ่านแล้ว มันอัปเดตใหม่นะครับถ้าเพื่อนเรา save แล้วก็จะสามารถตายแล้วก็ไปที่เพื่อนเรา save ได้นะครับ อัปเดตใหม่นะครับ เมื่อก่อนนี่โอ้โหเราต้อง save มาเดี๋ยวเปิดประตูให้เพื่อน อันนี้คือถ้าเรากดปุ่มมันจะเปิดประตูเองนะครับ มันจะแบบ มาเพื่อน เพื่อนเพื่อน เฮ้ยโอ้โหแล้วไม่เข้าสักที เฮ้ยเพื่อนเปิดให้เราแล้ว
การแหย่เข้าไปในโพรงจมูกเราลึก้
เย เพื่อนเปิดให้เราแล้ว
เข้าไปในโพรงจมูก
ไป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 
ข้างใน เข้ามาถึงโพรงจมูกไม่ใช่แค่
ฟอ
อยู่รอบๆจมูกข้างนอกพอเข้าไปปุ๊บแล้วก็เป่าได้เลย มันจะได้ดูสารคัดหลั่งที่เยอะกว่าอะไรเงี้ยค่ะสัมผัสสารคัดหลั่งของเรา เขาโพรงจมูกเราอาจจะแบบสัมผัสละอองเฉยๆก็ได้อะไรเงี้ย
เผื่อเขาอาจจะพิมพ์เป็นนะครับ
นี้ด้วยแบรนด์ช่อง 7 HD 3 นาทีกราฟิก และทีมการแสดงความเพียง2ทีมสลับทำงาน
ได้งับโอ้โห ได้เลย
มาตรการอย่างเคร่งครัดในขณะนี้การแพร่เชื้อโควิด-19 ไพศาลรัตนบันเทิงทีมข่าวเฉพาะกิจ รายงาน
กระโดด
ดีใจที่แบบว่าเอ๊ะผลยังโอเคอยู่ไม่ได้
กระโดด ไป
จุดอยู่เลยอะ
กระโดดไปครับ
ที่บอกเนี่ยเราก็เป็นอีกหนึ่งกลุ่ม
ไม่เอา
พี่ๆผู้สื่อข่าวที่เราลงพื้นที่ไปแบบนี้นะคะ
ขอโทษนะขอโทษ ขอโทษนะขอโทษนะไม่
คุณผู้ชมได้สบายใจไงว่าเรายังรอดปลอดภัยกันอยู่นะเพราะคือรายงานข่าวให้คุณผู้ชมส่อง
เร็ว ไปไปไป เอื้อ ไม่ตายเลย เอ้าเพื่อนเธอจะลงไปทำไม ไม่เธออย่าลงไปเธอต้องช่วยเราแล้วก็เราก็ช่วยเธอก่อน แต่เราช่วยเธอก่อนแล้วเธอค่อยช่วยเรา อุ้ยเธอเกือบตกแล้ว เอ้ยเดี๋ยวว่าเธอจะตกไปซะแล้ว อ้าตายเหือ ไม่ เอ้ยเอ้ย เออ เออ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  ตาย ตายบ่อยมากเออ เออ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 ตาย ไม่น่าเลย อ่ะ เฮ้ยเกือบ ไป นี่ โอ้ย ระวัง ระวังขาดอากาศหายใจตาย นี่ครับเดี๋ยวผมปรับมุมมองให้ดูนี่ผมมีท่าแล้วผมมีท่าวิ่ง เฮ้อ ดีแท็กโทรมา ผมก็มีเน็ตไม่ใช่เหรอแล้วเกมนี้มันก็ต้องใช้เน็ตก็ชัดแล้วว่า โอ้เดี๋ยวปฏิเสธไปก่อนนะครับ ผมก็ไอ้นี่แล้วไม่ใช่เหรอ ผมก็เติมเน็ตไปแล้วไม่ใช่เหรอ เอ้าเดี๋ยว ผมก็เติมไปแล้วไม่ใช่เหรอ เอ้าเกมนี้มันใช้เน็ตแล้วผมเข้าเกมนี้ได้ไงถ้าผมไม่มีเน็ต โอ้จะตายกินขนมปัง ขนมปัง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  มาแล้วโอ้โห ผมเกือบตาย เพื่อตาย เย้เราเก็บหัวใจก่อน ผมเกือบตายพิมพ์ผิดเฉยเลย นี่ออก
ท่องเที่ยวที่เขาเคยผ่านมาท่องเที่ยวบ้านเราแล้วก็ไม่ได้อยู่แค่ภูเก็ตถูกไหมเขายังมีที่อื่นรออยู่
สิ้นสุด โอ้มีพ่อแม่ลูก วันพีซโอ้วันพีซปะทะนารูโตะก็สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผมจะไป add คนที่เล่นกับผมก่อนนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ